ผมพาท่านมาอยู่ที่อู่เอเชียเชียงรายนะครับที่ตั้งอยู่ใจกลางเมืองเชียงรายที่ตั้งมาแล้วกว่า สี่สิบ ปีนะครับหลายท่านรู้ไหมครับว่าอู่ที่นี่มีพื้นที่มากกว่า สอง ไร่ มีกำลังการผลิตเดือนเดือนหนึ่งเนี่ยรถจะหมุนเวียนประมาณ สองร้อย คันนะครับตลอด สี่สิบ ปีที่ผ่านมาเราซ่อมรถมาแล้วหลายหมื่นหลายแสนคันนะครับนี่คือประสบการณ์ที่ถ่ายทอดมาจากรุ่นคุณพ่อมาสู่รุ่นลูกในทายาทรุ่นที่สองแบบผมแล้วก็มีพี่ชายอยู่ท่านหนึ่งก็คือเฮียกวงเฮียกวงก็จะเป็นผู้จัดการที่นี่หรือเป็น ซี อี โอ ที่นี่เป็นหลักท่านใดที่ผ่านไปผ่านมาที่อู่เอเชียในกลางเมืองเชียงรายแห่งนี้ สามารถมาแวะเที่ยวชมมาดูเคสที่เราได้เคาะพ่นสีตัวถังในรูปแบบต่างๆยี่ห้อต่างๆนะครับหรือจะมาพบปะพูดคุยเฮียกวงหรือว่าผมช่างนุเองก็ตามนะครับที่บางครั้งก็จะอยู่ที่นี่ด้วยนะครับพูดถึงเฮียกวงเมื่อกี้ไปแอบดูแกดีกว่า โคตรซีเรียสนะครับ เฮียกวงนะครับก็เป็นพี่ชายของผมเองหลายท่านที่มาที่อู่ส่วนใหญ่จะเจอกับเฮียกวงเป็นหลักนะครับแต่ผมไม่ให้พูดนะยังไม่ให้พูดอู่ที่นี่ท่านจะเห็นว่ามีโครงสร้างที่ค่อนข้างครบถ้วนนะครับในเรื่องของรายการซ่อมนะครับเปรียบได้ว่าที่นี่ลักษณะคล้ายๆกับโรงงานผลิตรถยนต์เล็กๆเลยก็ว่าได้นะครับในโซนขวามือผมก็จะเป็นในเรื่องของโซนแท่นดึงที่เสียหายหนักนะครับก็เช่นเคสนี้ช่วงหน้าคานหน้าโดนทั้งหมดนะครับแบบนี้ก็เรียกว่าเสียหายหนักส่วนถัดมาก็จะมีโซนของการโป๊ขัดสีนะครับในการพ่นสีพื้นก็อยู่ฝั่งทางซ้ายมือของผมนำไปสู่การพ่นสีจริงทุกท่านจะเห็นด้านหลังผมห้องอบประมาณสามห้องนะครับเป็นห้องที่ควบคุมอุณหภูมิได้ดันไปที่เจ็ดสิบองศาเซลเซียสมีความร้อนพอสมควรนะครับนี่คือหัวใจสำคัญหรือว่าเครื่องมือที่ใช้พ่นอบสีอยู่ในนี้นะครับในนี้มีความร้อนมากพอสมควรที่จะช่วยให้อบให้เนื้อสีชิ้นงานของท่านเวลาพ่นไปแล้วเนี่ยมีความแข็งมีความขึ้นเงาดีก็เพราะเทคนิคการอบของห้องอบพวกนี้นะครับที่สำคัญห้องพวกนี้ต้องพยายามที่จะปลอดฝุ่นเวลาเราพ่นสีแนะนำพ่นในพื้นที่ที่เป็นระบบปิดอย่างเช่นในห้องแบบนี้นะครับก็จะมีระบบ blower นะครับดูด return กลับปล่อยออกป้องกันมลภาวะที่ไปรบกวนพื้นที่ชุมชนภายนอกด้วยหลายท่านทราบดีว่าที่สุดของอู่เคาะพ่นสีก็คือในเรื่องของระบบสีนั่นเองนะครับที่นี่คือห้องที่ใช้ผสมสีก็จะมีการ mix สีในสูตรต่างๆนะครับเป็นสูตรทางเคมีนะครับเป็นสูตรจากโรงงานมีเบอร์สีต่างๆมาผสมกันคล้ายๆงานศิลปะนะครับ ส่วนทางซ้ายมือของผมนะครับก็จะเป็นแท่นดึงชัสซีตัวรถสำหรับรถที่โครงสร้างบิดเบี้ยวนะครับเราก็ใช้เครื่อง Universal Jig ตัวนี้ในการดึงตัวถังโซนรับรองลูกค้านะครับหลายท่านที่มาสามารถมาเยี่ยมชมมาเที่ยวชมได้นะครับไม่ต้องมาซ่อมก็ได้นะครับสามารถมาปรึกษาสารพันปัญหาเกี่ยวกับรถยนต์เรื่องของสีตัวถังรถยนต์นะครับ ด้านหน้าบริเวณอู่นะครับทางเข้าสะดวกสบายนะครับที่นี่ตั้งอยู่บนถนนสันตินะครับอยู่โซนบริเวณห้าแยกพ่อขุนอนุสาวรีย์พ่อขุนใจกลางเมืองเชียงรายเรานี่เองนะครับท่านเข้าซอยถนนสันติมาสังเกตจากด้านหน้าเป็นถนนพหลโยธินนะครับเข้ามาประมาณหนึ่งร้อยเมตรขวามือก็จะเจออู่สีเหลืองๆแบบนี้นะครับก็จะเห็นบรรยากาศอู่เหลืองๆท่านก็เทียบขึ้นด้านหน้าอู่นะครับจะมีพนักงานมาต้อนรับท่านสามารถมาติดต่อสามารถมาทักทายกันได้นะครับก็จะมีเฮียกวงนะครับพี่ชายผมส่วนลูกค้าสามารถเดินไปติดต่อที่ในส่วนของออฟฟิศด้านซ้ายมือของอู่นะครับก็จะเจอกับสำนักงานเปิดบริการหยุดทุกวันอาทิตย์นะครับ